วันนี้นะครับเรามาถึง เหรียญอีกตัวหนึ่ง เราจะแนะนำเหรียญอีกตัวหนึ่งคือเหรียญ bnb นะครับ วันนี้เราจะมาดูประเด็นทั้งหมดประมาณ สาม หรือ สี่ ประเด็นนะครับ คือ bnb เนี่ยมีประวัติอะไรนะครับ เหรียญนี้มี Infrastructure คืออะไรนะครับ และเอาไปใช้งานอย่างไร และนะครับ เหรียญนี้เกิดประโยชน์อย่างไรนะครับ มีทิศทางอย่างไรบ้าง ซึ่งเราต้องไปติดตาม หลัง คลิปนี้นะครับ ในท้ายคลิป เราไล่ไปทีละประเด็นดีกว่านะครับ เหรียญ bnb หรือประวัติ bnb เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ มีการดำเนินการตั้งแต่ ยี่สิบหก มิถุนาถึง สาม กรกฎาคม ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โดยได้รับการเปิดตัวผ่านจาก ไอ ซี โอ นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Initial Coin Offering นะครับ ก็คือว่าใน สิบเอ็ด วันก่อน Binance Exchange จะเปิดตัวในการซื้อขาย เพราะว่าเหรียญนี้มันอยู่ในเครือของ Binance นะครับ นั้น โดย bnb เนี่ยในระยะแรกนะครับ ที่มีการซื้อเหรียญเนี่ยเขามีการกำหนดนะครับ ราคาขายเอาไว้นะครับว่า หนึ่ง Ethereum นะครับ ต่อ สองพันเจ็ดร้อย bnb นะครับ ก็คือ หนึ่ง เหรียญของ Ethereum เนี่ยราคาเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย bnb นะครับ หรือ หนึ่ง Bitcoin ต่อนะครับ สองหมื่น bnb นะครับ bnb เนี่ยเป็นโทเค็นประเภท อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ หรือ อี อาร์ ซี ยี่สิบ ซึ่งทำงานบนเครือข่ายของ Ethereum โมเดลธุรกิจนะครับ คล้ายกับ Ethereum เลยนะครับ ก็ระบบการ ทำธุรกิจคล้ายๆกันนะครับ น่าสนใจ โดยมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยจำนวน สองร้อย ล้านเหรียญนะครับ ทั้งนี้นะครับ ในระยะในการดำเนินงาน ไอ ซี โอ ได้มีการเปิดขาย bnb ไปแล้วจำนวน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ อย่างไรก็ตาม supply อุปทานของเหรียญ bnb ทั้งหมดในปัจจุบันจะต่ำกว่านั้นนะครับ เนื่องจาก bnb นะครับ มีการ กำหนด เหรียญไว้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ให้มากเกินไป และไม่ให้น้อยเกินไป เหมือนเยนไฟแนนซ์เลยที่มีการกำหนดเหรียญนะครับ ตั้งแต่แรก อันนั้นตั้งแต่แรกนะครับ มีจำนวนจำกัด แต่เหรียญ bnb เนี่ย มันจะดู demand และ supply ของลูกค้านะครับ ของคนขายนะครับ ว่ามีผู้ซื้อผู้ขายเท่าไหร่นะครับ แล้วมันจะทำการควบคุมเหรียญเพื่อทำให้เหรียญเนี่ยมีราคาแพงขึ้น bnb ถึงติดอยู่ในหนึ่งใน top ไฟว์นะครับ ของตระกูลคริปโตเคอเรนซีที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับ แม้ว่า bnb นะครับจะถูกใช้บนเครือข่ายของ Ethereum ในบนแพลตฟอร์มโทเค็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ เมื่อแรกเริ่มแต่เริ่มนะครับ ดังกล่าวก็กำลังจะถูกเปลี่ยนเป็นรูปแบบ บี อี พี สอง bnb นะครับ ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ส่งผลให้โทเค็น bnb ใหม่นี้กลายเป็นเหรียญดั้งเดิมของเครือข่าย Binance Chain นะครับ หลักในปัจจุบันนะครับ ก็คือว่าเหรียญเนี้ยเขาจะพยายามที่จะ เปลี่ยนนะครับ มาเป็นระบบการทำงานของเขา คล้ายๆ Uni นะครับ คล้ายๆ Universe เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ในช่วงนั้นอ่ะของ bnb เนี่ยยังทำงานบนแพลตฟอร์ม Ethereum อยู่นะครับ เขาพยายามที่จะแยก นะครับ ระบบ blockchain ออกจาก Ethereum นะครับ ดังนั้น Uni หรือเหรียญอื่นๆนะครับ ที่เกิดมาจาก Ethereum เขาก็คงจะพยายามทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับ คือแยกตัวออกมานะครับ เขาถึงได้ใช้เครือข่าย เป็น Binance Chain นะครับ Binance Chain โดยได้การประกาศนะครับของ Mainnet ไปแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน แล้วก็ เราสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปประเด็นต่อไปนะครับ ว่าเหรียญ bnb มี Infrastructure ยังไงบ้าง มีการซื้อขายยังไงบ้าง เอาไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้าง ที่น่าสนใจของ Binance มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมจะมาอธิบายคร่าวๆ จะไม่อธิบายระบบหมดทั้งระบบนะครับ Binance Chain สิ่งที่น่าสนใจนะครับ คือเป็นเหรียญที่ ที่ทางผู้บริหารเนี่ยมี vision นะครับ ในวิสัยทัศน์เรื่องของ ซี อี โอ Binance นะครับ และ Binance นะ ถ้าเกิดเทียบมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ จนถึง สองพันสิบแปด เขามีปรากฏการณ์อะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้เขาเป็นอันดับหนึ่ง อย่างแรกคือคู่แข่งนะครับ สองคู่แข่งอย่าง Pionex นะครับ และก็ Bertert นะครับ ที่พยายามต่อสู้และแย่งชิง เรื่องของธุรกิจของ Binance กันตลอด แต่ Binance ก็สามารถเอาชนะได้นะครับ และก็เกาหลีนะครับ ก็ เกาหลีนะครับ ก็พยายามที่จะเอา เอาทุกคนบนโลกนะครับ เกาหลีนะครับ ก็พยายามที่จะเอาระบบนี้ไปใช้เหมือนกัน ที่จีนก็จะมีการ list เหรียญนะครับ แล้วก็มีการดึงผู้ใช้ที่ประเทศจีนได้เหมือนกันนะครับ และการเปิดตัว Exchange สาย Trade Mining นะครับ ก็คือว่าพยายามที่จะเพิ่มโมเดลธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องของการขุด เรื่องของอะไรพวกนี้นะครับ และอื่นๆนะครับ ก็ Binance เนี่ยพยายามที่จะช่วงชิงอันดับหนึ่งตลอดนะครับ เราต้องไปดูว่า Binance มีอะไรบ้างที่เป็นข้อดีและข้อเด่นของเขานะครับ หนึ่งคือ Binance Launchpad นะครับ เป็นมาตรฐานของวงการ ไอ ซี โอ นะครับ คือ ไอ ซี โอ นะครับ Binance Launchpad เนี่ยก็ขายเหรียญ ไอ ซี โอ บน Exchange และได้รับมาตรฐานนะครับ เหรียญอะไรก็ตามที่ list อยู่บน Binance นะครับ หรือหรือ list อยู่บน Binance แน่นอนนะครับ และเหรียญนั้นนะครับจะได้รับมาตรฐานและคนที่เป็นคนเทรดก็จะชอบมากๆนะครับ เพราะเหรียญ Binance เนี่ยนะครับ คัดสรรนะครับเหรียญต่างๆเนี่ย ที่อยู่บนกระดานของตัวเองนะครับ ที่มีประสิทธิภาพและมีความเสถียรนะครับสองนะครับคือ Decentral Exchange นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย Binance เนี่ยเป็นระบบที่ ยังเป็น Centralized อยู่นะครับ เนื่องจากการในการพัฒนาระบบตอนแรกๆนะครับ ก็ยังไม่ได้มีคนรู้จักและใช้ ระบบนี้ในการทำธุรกิจมากนะครับ แต่ Binance ไม่หยุดอยู่เท่านั้นนะครับ เขาพยายามที่จะเป็น Decentralized Exchange นะครับ ที่จะเข้าถึง คนทั้งโลกนะครับ และการที่ทำธุรกิจเหล่านี้นะครับ และ อันที่สามนะครับ Binance Chain นะครับ ก็คือว่ามีการสร้างโอกาสของตนเองอยู่เสมอนะครับ ที่จะ พัฒนาระบบกันตลอดนะครับนั้น Binance Chain นะครับก็ พัฒนาระบบนะครับกันตลอดเลยสามารถที่จะสร้างเหรียญอย่าง อี ที เอช อี อาร์ ซี ยี่สิบ ได้นะครับ และมีโปรเจกต์ Chain ที่เป็นของตัวเองนะครับ ก็คือพยายามที่จะแยกออกมาจาก Ethereum นั่นเองนะครับ และเราก็จะเห็นนะครับการออก เหรียญบน Binance Chain นะครับ ก็ได้ list Binance ดี อี เอ็กซ์ ได้ด้วยแน่นอนนะครับ มันก็หมายถึงว่า Binance นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำตัวเองให้เป็น Decentralized มากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของ Binance ลักษณะของ Binance นะครับ ถ้าเกิดให้พูดกันง่ายๆนะครับ ว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้าง เราจะไปสรุปกันนะครับ หนึ่งคือมีความน่าเชื่อถือนะครับ เหรียญทุกอย่างที่ list บน Binance นะครับ มีความน่าเชื่อถือทั้งนั้น และเหรียญเหล่านี้นะครับ เป็นเหรียญที่คนที่เข้ามาเทรดไว้ใจได้เลยนะครับ เพราะ Binance เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่นะครับ เป็นกระดานที่นะครับ คน ไว้วางใจมากเป็นอันดับต้นๆ และเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ และข้อสองนะครับคือ มีมูลค่าตลาดหรือ Market Cap สูงมากๆนะครับ การระดมทุนแล้วก็คนไว้วางใจในการใช้บริการสูงจริงๆนะครับ Binance มีมาตรฐานสูง สามคือมีความเหวี่ยงของราคาลดลงนะครับ เพราะว่า ระบบมันมีการวิเคราะห์นะครับในการช่วยเหลือสำหรับผู้เทรดและลูกค้ามากพอสมควรนะครับดังนั้นลูกค้าเนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับว่า มาตรฐานของ Binance นะครับเป็นอันดับต้นๆของ ธุรกิจนะครับหรือเครือข่ายของธุรกิจของ blockchain ในโลกของ blockchain ในปัจจุบันนะครับนั้น Binance เนี่ย น่าเชื่อถือนะครับและเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ผมบอกเลยว่าอนาคตไกลนะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บไว้ในช่วงเดือน เดือนต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปว่ากันเดือนอื่นอีกทีนะครับว่ากันในโอกาสอื่นอีกที Binance เนี่ยจะมีการเผาเหรียญนะครับซึ่งเราจะไปติดตามข้อมูลในคลิปหน้ากันนะครับว่ารายละเอียดเกี่ยวกับการเผาเหรียญเนี่ย ในช่วงที่จะเกิดขึ้นนะครับ มีอะไรบ้างและ Binance เนี่ยราคาจะไปเท่าไหร่นะครับและตอนนี้นะครับผมก็ขอฝากเอาไว้นะครับข้อมูลแต่เพียงเท่านี้นะครับเราก็ ชอบนะครับสำหรับใครที่ชอบเหรียญ Binance นะครับก็เป็นเหรียญที่ มีคุณค่านะครับแล้วมีมาตรฐานมากๆเลยนะครับใครชอบเหรียญนี้นะครับก็ฝากนะครับที่จะเป็นสาวกในเหรียญนี้กันเพื่อผมจะได้ทำคอนเทนต์กันตลอดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง เราจะมีการอัปเดตคลิปในทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเรามีสามช่องทางคือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ ใครนะครับที่เป็นสาวกของ คริปโตเคอเรนซีสามารถติดตามได้ทุกอาทิตย์เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ